หลังวันหยุดยาวเทศกาลไหว้พระจันทร์วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศ 46,795 รายเสียชีวิต
那今天总共新增的确诊病例是46,496例。
17 ราย
那境外移入的个案。
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 กันยายน หากพบมีนักเรียนติดเชื้อ ในโรงเรียนทุกระดับชั้นจะดำเนินการเรียนการสอนปกติ แต่ใช้การตรวจ ATK ก่อนเข้าเรียนแทน หลังเทศกาลไหว้พระจันทร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พบว่าเกินครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยยืนยันเป็นสายพันธุ์ BA.5 หลังตรวจผู้ป่วยทั้งหมด 88 ราย มี 45 รายเป็นสายพันธุ์ BA.5 ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือ เป็นเด็กและวัยรุ่น 15 ราย นอกจากนี้การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน
同时，随着中秋国庆生。
目前，北京化工大学除病例所在宿舍外，环境采样已出核酸检测确诊病例
ครั้งที่ 20จะเริ่มขึ้นในเดือนหน้า แต่ปักกิ่งยังมีรายงานคลัสเตอร์โรงเรียน 3 แห่ง
为同班同。目前，其余师生核酸检测结果。
โดยทางการประกาศให้กลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยัน
节，减少疫情传播风。
ไม่ให้รวมกลุ่มชุมนุมและไปในที่พลุกพล่านเป็นเวลา 7 วัน
上午7 点半，四惠长途站候车大。
ผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นหมุยฟ้า ทะเลตะวันออกเฉียงเหนือ มีคลื่นลมแรงระดับ 6 เกาะกุยซานมีประกาศปิดเกาะอีก 2 วัน ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน และชายหาดในโถเฉิงอีหลานมีคลื่นสูงลมแรง มีเจ้าหน้าที่สายตรวจลาดตระเวนตรวจความปลอดภัย คลื่นขนาดใหญ่สูง 2-3 เมตรที่ชายฝั่งของเกาะลี่เต่า แต่มีนักท่องเที่ยวมากกว่า 10 คน แอบเข้าไปในพื้นที่ควบคุมเพื่อเล่นน้ำ ในช่วงเวลาที่ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง มี2คนถูกคลื่นซัดจมน้ำ โชคดีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือได้ทัน ไต้ฝุ่นหมุยฟ้าค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ กรมอุตุนิยมวิทยาอาจยกเลิกประกาศเตือนทางทะเลเย็นนี้ อย่างไรก็ตามวันนี้ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกโปรยปรายตลอดทั้งวัน และที่อื่นก็มีฝนตกเป็นพักๆ จนกว่าพายุไต้ฝุ่นจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากไต้หวันในตอนเย็น
外围环流依旧带来一波一波的云系，造成在北部、东北部地区，甚至中南部地区都有一些下雨的情况。而清晨到目前为止，时雨量大部分都是每小时10到20毫米的雨降下。
ขณะนี้พายุดีเปรสชันเขตร้อนทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะกวมกำลังก่อตัวอาจพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นหมายเลข 14 นัมมาดอลในอีก 2 วัน โดยคาดว่าจะเคลื่อนไปญี่ปุ่นซึ่งไม่มีผลกระทบต่อไต้หวันแต่ยังคงต้องจับตา เมื่อวันที่ 11 กันยายนเป็นครั้งแรกที่กองทัพจีนคอมมิวนิสต์ส่งโดรน 2 ลำรุกล้ำน่านฟ้าของไต้หวันในวันเดียวโดรน BCK-007 บินเข้าน่านฟ้าตะวันตกเฉียงใต้ และ KVD-001 เข้าทางเหนือ เมื่อวันที่ 5 และ 11 พบโดรน BCK-007 บินรุกล้ำไต้หวัน และวันที่ 8 พบ TB-001 โดรนลำใหญ่ที่สุดของจีนที่สามารถทิ้งระเบิดได้ ส่วนเมื่อ2วันก่อนเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็พบโดรน BCK-005 ที่มีความสามารถในการโจมตีและ KVD-001 โดรนพร้อมขีปนาวุธนำวิถีเพื่อโจมตีเป้าหมาย กระทรวงกลาโหมไต้หวันเพิ่มงบกว่า 36,800 ล้านเหรียญเพื่อซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดเพิ่มขึ้น 26% เมื่อเทียบกับปีนี้ และเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าเมื่อเทียบกับปี 2016 สงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อกว่า 200 วันแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 กันยายน ประธานาธิบดียูเครนออกแถลงการณ์ยืนยันว่ายูเครนได้ยึดคืนพื้นที่ในเมืองอีซูมแคว้นคาคีฟกลับคืนมาได้แล้ว ในขณะที่กองทัพรัสเซียโจมตีโรงไฟฟ้าในคาคีฟทำให้เกิดไฟไหม้และเกิดไฟฟ้าดับในหลายจุด เมื่อวานนี้กองทัพยูเครนระบุว่าสามารถยึดคืนหมู่บ้านในโดเนสได้มากกว่า 20 หมู่บ้านภายใน 24 ชั่วโมง
І до сьогодні наші воїни вже звільнили понад 6 тисяч квадратних кілометрів території України на сході і на півдні. Рух наших військ продовжується.
วิตาลี กันเชฟ ผู้บริหารแคว้นคาคีฟที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลรัสเซียระบุว่า ตอนนี้พื้นที่ที่เคยควบคุมโดยรัสเซียถูกกองทัพยูเครนยึดคืนกลับไปได้แล้ว
Но если даже говорить о той силе, которая была переброшена для контрнаступления, да, украинской армии.
По сути,
ประธานาธิบดีรัสเซียยังคงนิ่งเงียบหลัง กองทัพรัสเซียทิ้งระเบิดตั้งแต่วันที่
можно сказать, с финансовой.
11 และวันที่ 12 อาคารสถานีตำรวจใจกลางเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของคาคีฟถูกโจมตีและมีผู้เสียชีวิต ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ รถไฟใต้ดินถูกระงับ เกิดเพลิงไหม้อย่างน้อย 5 ครั้งในเมือง เนื่องจากการระดมยิงโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญจำนวนมาก ด้านรัสเซียปฏิเสธโจมตีเป้าหมายพลเรือน ทำเนียบขาวประณามการโจมตีและให้คำมั่นที่จะสนับสนุนยูเครนต่อไป